เฮ้ย ทุกคน ฝนตก แล้วนี่ อะไรเนี่ย คนผีเสื้อนะ อยู่ดีๆก็บินมาเกาะตัวอ๋อมนะ นี่พี่ๆอ๋อมสังเกตตั้งแต่วันที่อ๋อมมาเล่นน้ำแต่อ๋อมไม่ได้ทำคลิปต่อเพราะว่าตอนนั้นอะเจอคนมาแอบมองแล้วอ๋อมรีบวิ่งหนี มีใครเห็นหวยไหม อ๋อมไม่รู้ว่าใครมาเล่นพิเรนนะ เอาแป้งมาใส่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ไม้ยักษ์ที่อ๋อมบอก อ๋อมว่าชัวร์ ตอนนี้ฟ้าร้อง ฟ้าร้องหนักมากพี่ๆสวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ก็ อ่าไม่เชิงเข้าป่าแต่ก็เข้าป่านั่นแหละพี่ๆไม่ลึกมากนะพี่ๆวันนี้ออกมาน้ำตกที่เดิมที่เคยมาเลย และทีเนี้ย อ่าจากจุดที่อ๋อมเคยสังเกตที่อ๋อมเคยมาเที่ยวน้ำตกกับแม่นางดวงฤดี แล้วก็มาเล่นน้ำเองเนี่ย อ๋อมสังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ ลักษณะคล้ายๆกับตอไม้ยาวอ๋อมมองไว้แล้วแล้วแหละเล็งไว้แล้ว แต่ทีเนี้ย วันนี้อ๋อมจะเข้ามาดูว่าที่นั่นเนี่ย มีสิ่งสถิตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าอ๋อมรู้สึกแปลกๆ พี่ๆน่าจะจำได้นะคลิปที่อ๋อม อุ๊ย อุ๊ย พี่ๆ เฮ้ย ทุกคน ฝนตก แล้วนี่ อะไรเนี่ย คนผีเสื้อนะ อยู่ดีๆก็บินมาเกาะตัวอ๋อมนะ คนอ๋อมก็อ๋อมก็มากับหมา อ๋อมก็หมาวะ อ๋อมก็มากับหมาหนึ่งตัวนะ พี่ดู ดูผีเสื้อตัวนี้สิ บินเกาะอ๋อมอะ อ๋อมกำลังจะพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพี่ๆ ฝนตก ทุกคน ตอนนี้ก็ฝนตกนะ เดี๋ยวอ๋อมจะรีบเดินทางดีกว่า อ๋อมมาถึงจุดจุดหมายแล้วแหละ เดี๋ยวอ๋อมจะให้พี่ๆเข้าไปดูพร้อมๆกันว่า เอ่อ ที่นั่นเนี่ย มีใครอยู่แล้วก็มีเลขเด็ดไหมนะ เพราะว่าใกล้จะวันหวยออกนะ อ๋อมจะลงเยอะๆเลย อ๋อมอยากจะให้พี่ๆนะได้เต็มๆได้กับอ๋อมนะ อยากให้พี่พี่ๆแบบ เลิกจนนะพี่ๆ อยากให้พี่ๆเลิกจนนะ ใครที่จนนะ ก็ขอให้ อ่า ร่ำรวยกันทุกๆคน โอ้ ทุกคน ตามอ๋อมไม่หยุดเลยอะ มีตัวเดียวนะแต่ตามไม่หยุดเลย ตอนนี้ฝนตกพี่ๆ ฝนตกหนักเลย ขอเช็ดกล้องก่อน โอเค เดี๋ยวจะเดินทาง เข้าไป ถึงจุดหมายนะ อ๋อไม่รู้ว่าต้นไม้ต้นนั้นอะจะยังปกติอยู่หรือเปล่าเพราะว่า เอ่อน้ำ ก็ค่อนข้างไหลแรงนะ ไม่รู้ต้นไม้ต้นนั้นอะมันจะไหลไปตามน้ำไปหรือยังนะแต่ขอนไม้มันใหญ่มากพี่ ฝนตกฟ้าร้อง ฝนตกแรงมากนะพี่พี่ นี่เป็นการทำคลิปครั้งแรกที่ฝนตกของอ๋อมไม่ใช่ครั้งแรกสิครั้งที่สองอ๋อมเคยเข้าไปบนภูเขา ที่หนึ่งแล้วก็ฝนตกนะ เพราะที่นี่ก็ อากาศดีฝนตก เดี๋ยวดำจะข้ามน้ำ ขอนไม้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ต้องเดินตรงต่อไปอีกนะพี่ๆ ก็ อยากให้พี่พี เอฟ ซี นะ ผมว่ามันแปลกๆอ่ะวันนี้อยู่ดีๆมาขอหวยนะใกล้พรุ่งนี้หวยออกพี่ๆพรุ่งนี้หวยออก อ๋อมอยากให้พี่ๆทุกคนนะ ได้ เลขเด็ดนะได้หวยไปกับอ๋อมนะ แต่น้ำไหลแรงมากอ๋อมจะข้ามไปได้ไหมมาลุ้นกัน ทุกคนไม่รู้ลูกอะไรร่วงลงมานะ มันมี มันมีลูกไอเนี้ย ต้นไม้มันมีเมล็ดอะไรไม่รู้อะกลมๆเหมือน อะไรนะ แอปเปิลอะ แต่ออมค่อยกลับพากลับมาดูแล้วกันนะว่ามันเป็นลูกอะไรลอยเต็มเลย คนฝนตกหนักมาก พี่อ๋อมต้องขออภัยเลยค่ะ ไม่รู้เมื่อกี้อ๋อมพูดไปถึงไหนแล้วที่อ๋อมจะบอกนะคือลูกอันนี้ ที่ฝนตกหนักมาก ตกหนักจริงๆ อ๋อมต้องขอความขออภัยในความกล้องไม่ชัดด้วยนะคะ ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้เพราะว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะ อ๋อมตั้งใจอยากไปขอหวยให้พี่ๆแล้วอ๋อมมาถึงจุดหมายแล้วถ้าอ๋อม เดินไปไม่ถึงเนี่ยมันจะเสียเที่ยวด้วยนะพี่ๆมีร่องรอยคนเดินนะ จุดที่อ๋อมจะไปเนี่ยมีร่องรอยคนเดิน พี่ๆอ๋อมเปียกเลยนะตอนเนี้ยเปียกฉ่ำเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวต้องหามุมหลบแหละแต่ว่าขอไปจุดหมายที่จะบอก ถึงแล้วนะ นี่ขอนไม้ตัวนี้พี่ๆ อ๋อมสังเกตตั้งแต่วันที่อ๋อมมาเล่นน้ำแต่อ๋อมไม่ได้ทำคลิปต่อเพราะว่าตอนนั้นอะเจอคนมาแอบมองแล้วอ๋อมรีบวิ่งหนี พี่พี่ มีใครเห็นหวยไหม เอาไม่รู้ว่าใครมาเล่นพิเรนนะ เอาแป้งมาใส่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ก็ ดูฝนตกนะพี่ ทุกคน ช่วยอมดูหน่อย ไม่รู้ว่ามีหวยมีเลขอะไรหรือเปล่านะ ไหลเป็นน้ำแป้งเลยนะทุกคน ชัดมาก เนี่ยแหละ ท่อนไม้ยักษ์ที่ออมบอก ออมว่าชัวร์ น่าน่าจะมีของดีอะไรสักอย่าง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออมพูดถึงเนี่ย จากที่ทุกคนสังเกตว่าออมเปิดคลิปเมื่อกี้มันมีอะไรแปลกๆนะพี่พี่ โอเคพี่พี่ ตอนนี้ฝนตกหนักมากๆ หนักแบบหนักแรง ออมต้องหาที่หลบก่อน เดี๋ยวออมจะ ให้พี่ๆดูชัดๆนะ ขอนไม้ต้นนี้ ทุกคน ตีหวยได้ตีหวยนะ ตอนนี้ ไม่ได้ขออะไรเลย เพราะว่าฝนตกหนัก โอเค ขอปิดกล้องก่อนพี่พี่ นะคะ ตอนนี้อ๋อมก็ เปียกเป็นที่เรียบร้อยนะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะไปหยุดเองเมื่อไหร่นะ โทรศัพท์จะกันฝนนะ แต่เราก็ไม่เสี่ยง ดีกว่า เดี๋ยวอ๋อมต้องไปหาที่หลบภัยละ ตอนนี้ฟ้าร้อง ฟ้าร้องหนักมากพี่พี่ ไม่รู้ว่าต้องหลบตรงไหนอะ โอเค หาที่หลบไป เกิดภัยพิบัติอย่างหนักเลยนะตอนนี้ ทุกคนผมต้องกราบขออภัยในความกล้องไม่ชัดนะคะ ผมไม่ ทุกคนผมต้องขออภัยในความกล้องดับดับติดติดนะคะ ถ้าพูดหรือว่าฟังอะไรไม่รู้เรื่องผมต้องกราบขออภัยด้วย ฝนตกหนักมากๆพี่ๆ ตอนนี้ก็คือเปียกชุ่มฉ่ำเลย ก็ ไม่ได้ขอเลย ไม่ได้ กลัวกล้องมันจะดับเองนะ เพราะว่าออมต้องคอยมองตลอดว่ากล้องมันจะปิดเอง เวลาน้ำไปหยดโดนปุ่มกดปิด ตอนนี้เปียกชุ่มฉ่ำเลยนะ ก็ไม่รู้จะไปหลบตรงไหนนะ หลบต้นต้นไม้ต้นเล็กๆนะพี่ๆ นี่ พอเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆ เหมือนพูดอะไรก็ไม่ได้เลยนะตอนนี้ เปียกไปหมด เหมือนน้ำป่าเลยพี่ เป็นผู้ประสบภัยหนึ่งท่านนะคะวันนี้ มาคนเดียวเปียกคนเดียวเลย ฟ้าร้องด้วย คนออกว่าออมต้องข้ามไปนั่งบนต้นไม้ใหญ่ฝั่งนู้นแล้วนะ เพราะว่าฝนเริ่มตกแรงมากๆ พี่ตอนนี้ เปียก เปียกหมดเลยนะพี่ แต่ว่าฝนก็เริ่มเบาแล้วแหละเบากว่าเมื่อกี้เมื่อกี้รีบ เมื่อกี้ออมหลบตรง ต้นไม้ต้นเล็กนะพี่พี่ แล้วก็เลยเปียกแบบนี้นะตอนนี้วิ่งมาตรงต้นไม้ต้นใหญ่แล้ว ก็บรรเทาได้นิดนึง เดี๋ยวฝนเริ่มซาก็จะกลับแล้วไม่รู้ว่าเมื่อกี้ได้ตัวเลขไปหรือเปล่านะพี่เอาไปตีเป็นหวยเองนะ แต่ถ้าเป็นเลขในในใจของออมอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวออมจะแปะ แปะหน้าโปรไฟล์แปะหน้านี่เลย แปะหน้าคลิปนั้นพี่ สวัสดีค่ะพี่ๆก็ พี่ๆต้องเห็นออมในสภาพใหม่นะแต่ว่าหมวกยังหมวกใบเดิมนะยังเปียกๆอยู่ก็คือเมื่อกี้ฝนตกหนักมากพี่ๆหนักจนแบบไม่สามารถควบคุมกล้องได้เลยนะพี่ๆออมไม่สามารถถ่ายให้พี่ๆเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ทุกคนออมก็ กลับไปอาบน้ำนะ กลับไปอาบน้ำแล้วกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆเพื่อพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการขอหวยแล้วนะคะพี่ๆ ก็น้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแรงพอสมควรนะ จากที่ออมสังเกต ออมจะข้ามไปใหม่อีกรอบนึงนะพี่ๆ ตอนที่ไปนี่ อ๋อตอนที่ออมมานะ ออมเห็นว่ามีผีเสื้อตัวหนึ่งนะ บินตามออมไม่หยุดเลยพี่ๆ บินตามตลอดแบบ แล้วก็มาเกาะเกะนะ ตอนที่ออมพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ออมก็ไม่รู้ว่านั่นหมายถึงอะไรนะ ก็ให้พี่ๆคาดเดาไปเองกันแล้วกันเนาะ ออมไม่สามารถการันตีได้ว่านั่นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่านั่นเป็น อ่า ใครมาบอกหวยเนี่ย ออมไม่สามารถพูดเองได้เนาะ ก็อยากให้พี่ เอฟ ซี อยากให้พี่ เอฟ ซี แบบว่า รับรู้นะ ทุกคนนี่ที่อ๋อมบอกนะ ลูกตัวนี้แหละ ไอ้ลูกนี้แหละที่มันร่วงลงมา ทำให้ผมตกใจนะ ไอ้ลูกนี้แหละ ทุกคนก็คือ ตอนที่ฝนตกนี่น่าจะเป็นช่วงเวลาบ่ายสามโมงหรือเกือบสี่โมงได้ เนี่ยออกมาเป็นเวลาห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้ว ไม่รู้ว่าหกโมงหรือยังไม่แน่ใจไม่ได้ดูนาฬิกาเมื่อกี้ ก็กลับไปอาบน้ำนะพี่ แล้วก็รอฝนหยุดนะ ก็เพื่อเพื่อพี่พี่ เอฟ ซี นะ เราไม่เสียเวลาแน่นอนนะ ยอมเสียเวลา ยอมเสีย ทุกคนมันตกมาเรื่อยๆเลย ตกใจอยู่นะ ตอนแรกคิดว่ามีคนแกล้งหรือว่าคิดว่ามีอะไรหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะพี่ๆ เป็นลูกอะไรก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันใหม่ค่ะพี่ๆ เมื่อกี้ก่อนที่ฝนจะตกนะ อ๋อมเจอคราบแป้ง ตอนที่มาเนี่ยอ๋อมไม่ได้เจอนะ ตอนที่มาเล่นน้ำกับแม่นางดวงฤดีเนี่ยไม่เจอ แต่ว่าเพิ่งมาเจอ เมื่อเย็นเนี่ยแหละ เป็นคราบแป้งแล้วฝนตกมาพอดีนะ แป้งก็เลยละลายเลยพี่ๆ ไม่งั้นนะ เจอหวยแน่ๆเลย เจอแป้งแบบนี้ ไม่รู้ว่ามีใครมาขอหวยไว้หรือเปล่า ไม่ชัวร์นะ โอเค เดี๋ยวอ๋อมจะพาพี่ๆไปดูมาอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคพี่ๆ ตอนนี้อ๋อมก็กำลังจะเดินข้ามไปฝั่งนู้น แต่น้ำค่อนข้างที่จะแรงมากนะพี่ๆ ไม่รู้จะลื่นหรือจะล้มนะ เออ โอ้นี่ลูกอันนั้น นู่นอ๋อมจะจะข้ามไปฝั่งตอฝั่งนู้นนะพี่ๆ น้ำก็ครึ่งเข่าแล้วเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปน้ำก็ค่อนข้างที่จะแรงมากๆ มาใหม่นะ มาใหม่ มาเพื่อเพื่อพี่ๆ ทุกคนเลย น้ำแรงนะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ ทุกคนแรงมาก จะปลิว จะปลิว คนดู ดูน้ำที่ไหล โอเค ไอ้ลูกไอ้นั้นตกไม่หยุดเลยนะ ดีไม่ตกใส่หัว มันร่วงลงมาเรื่อยๆเลยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่ามันจะซูมเห็นหรือเปล่า นี่ โห ชัดมาก ก็ตอนที่ฝนตกนะออมหลบตรงนี้นะพี่ๆ ตรงนี้เลย ตรงนี้แหละที่ออมมาหลบนะ ใต้ต้นนี้แหละ ไม่รู้ว่ามีใบเลยหลบหลบไปก่อน แล้วพอมันหนักมากออมกลัวข้ามกลับไม่ได้ ออมก็เลยต้องเอาวะ ต้องลุยกลับและ ก็เลยกลับเลยดีกว่า แล้วก็ไปนั่งพักตรงฝั่งต้นไม้ใหญ่ฝั่งทางนู้นนะพี่ๆ แล้วพอนั่งพักก็ออมคิดว่า ถ้ายังอยู่อย่างเงี้ยฝนมันไม่หยุดแน่ๆ ไม่ได้ถ่ายต่อแน่ๆ ก็กลับเลย ก็กลับไปอาบน้ำมาใหม่นะพี่ โอ้ อากาศที่นี่ เย็นนะ พี่ น้ำก็ใส ถ้าใครอยากมาเล่นนี่คือมาเล่นได้ ออมเคยมากับแม่นางดวงฤดีเลยเนาะครั้งหนึ่งแล้วก็เคยมา คนไม่มีใครแกล้งนะ มันมันมันร่วงลงมาเองนะแต่ก็ยังตกใจ เสียงนกอะไรอ่ะ มาคนเดียวแอบวังเวงแอบกลัวอยู่เพราะว่า จะมืดแล้วพี่จะทุ่มหนึ่งแล้วมั้ง <laughs> หรือเปล่า ก็มันเป็นช่วงหน้าฝนเนาะออมเดาเวลาไม่ถูก นี่นะออมขึ้นมาตรงขอนไม้ใหญ่แล้ว มาตรงนี้แหละ พี่ๆเนี่ยที่ออมบอกพี่ๆนะ เป็นคราบอะไรสักอย่างอ่ะพี่ๆออมว่าต้นนี้มันขอหวยได้อ่ะ ไม่รู้นะ ยังไงแล้วเรามา ทางสายนี้แล้วเราก็ต้องไปให้สุดนะ ดูตอนนี้สิพี่แปลกๆนะ <laughs> ลักษณะแปลกๆ โอเคทุกคน ทุกคนว่า เป็นตัวอะไรเป็นเลขอะไร อ่ะ อ๋อไม่รู้ว่ามันชัดเจนสำหรับทุกคนหรือเปล่านะ แต่มองด้วยตาเปล่าของออมเนี่ยออมก็มองเป็นเลขอยู่นะมีอยู่นะ อ่าทุกคนแคปได้แคปแคปไว้ก่อนไปดูเอานะ อุ้ย นู่นน้ำไหลยาวมาเลยนะพี่พี่ ยาวไปนู่นเลย นู่น น้ำไหลแรงมาก ก็ไม่ได้มีอะไรมากพี่ๆแค่ อยากกลับมา <laughs> อุ้ยเกือบร่วงใส่หัว เกือบร่วงใส่หัวเลย ว้าย จะร่วงใส่หัวฉันไหมเนี่ย ว้าย ทุกคน อันนี้คือ โชคหล่นทับหัวแล้วไหมนี่ ว้าย ทุกคนว้าย ทุกคนออกว่า <laughs> ออมยืนผิดที่แล้วแหละ เนี่ย มันมีต้นฝั่งนู้นด้วยนะอุ้ยอุ้ยวินวินหัว เวียนหัว เฮ้ย อันนี้เป็นคราบอะไรอ่ะ น่าจะมีหอยเชอรี่ด้วยนะอันนี้อะไรอ่ะคราบอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าคราบอะไรนะช่างมัน มีหอยเชอรี่นะเพราะว่ามีไข่มันด้วย นี่ไข่หอยเชอรี่ หอยอะไรไม่รู้แต่ว่าว่าหอยเชอรี่ชัวร์ จากที่เคยเห็นนะ น้ำตรงนี้ลึกนะพี่ๆลึก ไม่รู้ว่าลึกประมาณไหนแต่ว่า ก็น่ากลัวอยู่ นี่รากไม้แปลกๆ ไหนๆก็ได้มาแล้วนะพี่ๆเราต้องสำรวจให้ครบ มีรากไม้แปลกๆเคี้ยวคด เต็มเลย จะร่วงใส่หัวเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ อืม ว้าย ทุกคนมันน่าจะช่วงหน้าฝนฝนมันตกไม่ใช่หน้าฝนแหละแต่ว่าแบบฝนมันตกมันก็เลย มันก็เลยทำให้ลูกอันนี้ร่วงลงมาเนาะ เต็มเลยตรงนั้นน่ะกองอยู่พี่ๆ โอเคพี่ๆถ้าใคร สนใจนะอ๋อมแนะนำอ๋อมว่า มันแปลกมันมันเป็นแปลกๆดีอ่ะ อ๋อมอยากแนะนำให้พี่ๆอ่ะลองดู ลองดูไม่เสียหายนะพี่ๆแต่ว่าอ๋อมขออย่างเดียวว่าถ้าพี่ๆซื้อแล้วถ้ามันไม่ถูกนะอย่าอย่ามาว่าอ๋อมว่า <laughs> อ๋อมอยากเป็นสะพานบุญนะอยากเป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่ๆนะ อ่าได้รับ สิ่งนี้ถ้าถือว่ามันถูกขึ้นมาเนี่ย อ๋อมมองว่ามันจะเป็นการดีมากๆ มันจะทำให้พี่ๆ เอฟ ซี นะ อยากกลับมาดูคลิปอ๋อมอีกครั้งนะ เพราะว่า ช่องของอ๋อมนะเคยให้หวยถูกนะพี่ๆก็ อยากให้พี่ๆลองเสี่ยงดูเนาะ ไม่ถูกมีพี่ๆ เอฟ ซี นะคอมเมนต์พูดว่าไม่ถูกไม่ว่ากันแต่ว่าอยากให้อ๋อม ไปอีกอยากให้อ๋อมมาอีกอะไรแบบอ๋อมมันทำให้อ๋อมรู้สึกว่าอ๋อมประทับใจในคำพูดของพี่ๆมากๆแบบมันทำให้อ๋อมแบบว่าอยากตามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ๋อมสามารถ เจอสามารถมองเห็นได้แล้วก็สามารถ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบสัมผัสถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นถ้าออมสัมผัสได้ออมอยากมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะถ้ารวยก็ไม่ขอรวยคนเดียวนะขอรวยไปพร้อมๆกับพี่ๆ เอฟ ซี นะ ออมบอกไว้ตรงนี้เลยถ้าพี่ๆ เอฟ ซี เชื่อมั่นในตัวออม <laughs> ถ้าไม่ต้องเชื่อมั่นแต่ว่าแค่อยาก ให้ลองเสี่ยงดวงกันเนาะ ไม่ถูกไม่ว่ากันพี่ๆ ก็ ถือว่าเป็นวงการบันเทิงกันแล้วกันเนาะ <laughs> แต่ พี่ๆก็ไม่ ไม่แนะนำให้หนูไม่แนะนำให้พี่ๆเล่นเยอะนะคะ ให้แบบเบาๆ เพราะว่าก็ การพนันก็เป็นสิ่งไม่ค่อยดีเนาะพี่ๆ แบบเล่นเยอะหมดเยอะเนาะแบบบางทีมันไม่ถูกเงี้ยมันก็หมดเยอะ ก็แค่พอเหมาะพอควร ถ้าซื้อแล้วถูกขึ้นมาก็ขอให้ถูกเยอะๆ ถ้าซื้อแล้วไม่ถูกขอให้ซื้อน้อยๆ <laughs> แต่เราก็ไม่มีใครคาดเดาได้เนาะว่าจะถูกหรือไม่ถูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่บางสิ่งบางอย่างที่เราเห็นนั่นมันหมายความว่า เอ่อ เป็นความจริง ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนที่เรามองเห็นนะ ก็คือเรามีบุญนะพี่ๆ เรามีบุญ ทำบุญร่วมกันมาหรือเปล่า โอเคอ๋อมขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่ๆ ออกมาแค่นี้แหละแค่อยาก มาให้แบบเห็นอย่างชัดเจนนะไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าแต่ว่าก็ หวังว่าจะชัดอยู่ เดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับละ ต้องขอบคุณพี่ๆนะคะที่รอรับชมรับฟังคลิปอ๋อม ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้อ๋อมในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ไม่กดข้ามโฆษณานะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋อมอีกหนึ่งช่องทาง ขอบคุณที่ support ซึ่งกันและกันนะคะพี่ๆอ๋อมจะแบ่งปันว้าย <laughs> อ๋อมจะแบ่งปันสิ่งนี้ให้พี่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน แบ่งปันเพื่อให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆ ไปเนาะไม่แบบว่าไม่อยากให้ชมคลิปแล้ว ไม่ได้อะไรกลับไป อยากให้ชมแล้ว ได้รับกลับบ้างเหมือนที่พี่ๆมารับชมอ๋อมแล้วอ๋อมได้ยอดวิวอ๋อมก็อยากจะมอบหวยให้พี่ไปพวกพี่ไปซื้อแล้วพวกพี่ได้เงินนะต้องพูดตรงๆกันแบบนี้เลยเนาะโอเคสำหรับใครไม่ได้ชื่นชอบหรือว่าไม่ไม่ได้อ่าทางนี้ไม่ได้สายทางนี้นะไม่ได้เล่นหวยนะ ก็ไม่เป็นไรพี่ๆไม่ต้องไม่ต้องซื้อโอเคนะพี่ๆไม่ต้องซื้อตามหรืออะไรก็ได้ แค่มารับชมอ๋อมอ๋อมก็ดีใจแล้วเนาะ โอเค ออมไปเล่นน้ำฝั่งนู้นนะกับแม่นางดวงฤดีฝั่งนู้น แล้วออมเหลือบมองเห็น เห็นตอฝั่งนี้นะพี่ๆส่วนผู้ชายสองคนที่มาเจอนะออมเจออยู่ตรงทางนู้น ก็ไกลกันพอสมควรออมก็รีบพาแม่นางดวงฤดีกลับเนาะ โอเค เดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับแล้วค่ะพี่ๆก็มืดค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ๆ เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริงของออมเนี่ย จะเป็นห่วงเอา ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลย เดี๋ยวออมขอตัวเดินทางกลับแล้วค่ะ